ยายเหนือ ใส่พริกจักหน่วย
ใส่สี่
สี่
เออ สี่
สี่หน่วยเนาะ ตำพริก
มาพี่ มา ว่าฉุกละหุกจ้ะพี่น้อง <laughs> ข้อยสิยำอีปูอัน ปูม้าให้แม่ส้นนะ ผู้ใดข้อยซอยบักม่วงไว้ ผักอีเป ผักอันนี้ ผักอันนี้ ผักตะโอ ยำมาใกล้ข้อยก็ได้ บ่ต้องไปไกล ให้มันเห็น เห็นว่าข้อยซอย เออ นี่ โอ้ย เสียงดังมาล้วนทวนทานจ้ะพี่น้อง สิยำปูม้าให้แม่ส้น แล้วอีตีตำพริกให้ เฮ็ดไปตามกระเยอะนี่แหละจ้ะ ปูม้าดองน้ำปลาคืนหนึ่งจ้ะ เอาขวดลงใส่ไว้เห็นลง ขวดลงใส่ ขวดไว้เลย เออ ใส่กระเทียมให้นำบ่ ใส่ อันดองไป อันดองปูม้าไว้คืนหนึ่งจ้ะ ดองไว้คืนหนึ่ง ปูม้าน้อย กะสิยำแหละ แม่ส้นแล้วก็มากินนี่ เขาสิใส่กันลงไปเบิดนี่แหละ เอานี่ไปแช่น้ำเลยเด้อ เอานี่ไปแช่แล้วเอาอันนั้นปูมา เอากันลามังปูดองมา ใส่น้ำกระเทียมดองแล้วจักหน่อย เฮ็ดไปตามกระเยอะเด้อจ้ะพี่น้อง บ่ได้มีสูตรตายโต <laughs> นี่จ้ะ อันนี้ดองน้ำปลาไว้จ้ะ ดองน้ำปลาไว้ ปูม้า ปูม้าไข่ดีดีตัวน้อย ไข่ดีดีตัวน้อยซ้ำนี่แหละจ้ะ มันย่ำแซ่บ ข้อยสิใส่ลงไปเลย อันนี้ใส่น้อยหนึ่ง น้ำกระเทียมดองใส่น้อยหนึ่ง ใส่น้อยหนึ่ง ใส่ชูรส ใส่ชูรส ใส่น้ำตาล ใส่ลงไปเลยจ้ะ ใส่น้ำตาล น้ำปลาดองอยู่ในนี่แล้ว น้ำปลาดองอยู่ในปูแล้ว ตาตี เอาหม้อ ข้าวหม้อใหญ่มาหุงได้ไหม กูกินข้าวเจ้า เอามาหุง นี่จ้ะพี่น้อง เอาเครื่องใส่ลงไปเลย มีพริก มีหอม อันนี้ใส่ผักหลายๆจ้ะ คุณบักม่วงใส่หลายๆ ม่วงใส่ลงไปหลายๆ แมงวันก็ไวๆเด้เนี่ย มันมัก ใส่ผักหลายๆ กินผัก อาจจะเผ็ดจักหน่อยอยู่เด้อแม่โซน แต่ก็บ่เผ็ดดอกว่าพริกนี่เป็นพริกใหญ่ บ่แม่นพริกน้อยสุด แซ่บ น้ำปลาใส่จักหน่อย น้ำตาลใส่อีกจักหน่อย
เอาเข้าไปก่อน
แซ่บ
โอเคไหม
ผสมลงไปจักหน่อย น้ำตาลใส่จักหน่อยก็ได้จ้ะ ไปกินนำกันเลยจ้ะ บาดนี้พี่น้อง ไป ไป